อักขระสู่วิถีเซียน ตอนที่ 144 อักขระเซียนระบบเสียงส่งผ่าน เพื่อนตัวน้อยเย่เหวย ยินดีด้วย ยินดีด้วย ใบหน้าที่เปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มสดใสของจั่วซิ่วหมิง ก้าวเท้ายาวๆเข้ามา เสียงหัวเราะที่ดังฟังชัด ดังขึ้นในห้องส่วนตัว ผู้ดูแลจัว เย่เหวยมองจั่วซิ่วหมิง ที่ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุข จึงหัวเราะเล็กน้อย ตัวเองคงมีความหวังที่จะถูกจัดชื่อเป็นชีเสินจง ยินดีด้วยเพื่อนตัวน้อย เจ้าได้รับการอนุมัติจากภาคีปรมาจารย์อัครเซียนแห่งมรณะชิงแล้ว อารมณ์ดีใจของจั่วซิ่วหมิง เห็นได้ชัดจากคำพูดและการกระทำ ฝ่ามือที่ลงแรงอย่างใจเย็น ตบไปที่ไหล่ของเย่เหวย ในที่สุด ภาคีปรมาจารย์อัครเซียนแห่งเมืองหนิง ปรากฏอัจฉริยะที่ได้นามชีเสินจงแห่งมรณะชิงเสียที เมื่อผ่านการอนุมัติจากภาคีปรมาจารย์แห่งมรณะชิง เรื่องที่เย่เหวยถูกจัดอันดับเป็นชีเสินจงนั้น แทบจะเป็นเรื่องที่แน่นอนแล้ว รอเพียงการดำเนินการเท่านั้น ขอบคุณมากสำหรับบุญคุณที่แนะนำผู้ดูแลจัว เย่เหวยยกมือขึ้นมาคำนับจัวซิ่วหมิง แล้วคิดในใจว่า มีสถานะเป็นชีเสินจงแล้วข้าจึงมีวิธีการที่ทัดเทียมกับหลู่เฟิง ภายใต้การคุ้มครองของภาคีปรมาจารย์อัครเซียนแห่งมรณะชิง เกรงว่าแม้แต่ตระกูลหลู่ซื่อจง ที่อยู่เบื้องหลังของหลู่เฟิงคงจะขุ่นข้องอยู่บ้าง เพราะโทษของการขจัดอัจฉริยะแห่งเผ่ามนุษย์ร้ายแรงอย่างสูง เพื่อนตัวน้อยเย่เหวย เกรงใจไปแล้ว ข้าคือผู้ดูแลของภาคีปรมาจารย์อัครเซียนแห่งเมืองหนิงนี่ เป็นสิ่งที่ข้าจะต้องทำ ภาคีปรมาจารย์อัครเซียนแห่งเมืองหนิง สามารถปรากฏอัจฉริยะที่ถูกจัดอันดับเป็นชีสนจงหนึ่งคน ข้าก็ได้หน้าไปด้วย หากน้องชายเย่เหวยไม่รังเกียจแล้วก็ เรียกข้าว่าพี่ใหญ่จัวก็ได้ เรียกผู้ดูแลจัวมันดูห่างเหินเกินไป จัวซิ่วหมิงมองเย่เหวย พูดอย่างไม่ปิดบัง เช่นนั้นข้าขออาจเอื้อมแล้ว พี่ใหญ่จัว เย่เหวยพูดด้วยรอยยิ้ม ฮ่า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 น้องเย่เหวย เจ้าจะได้ล้อเลียนข้าเลย เป็นข้าต่างหากที่อาจเอื้อม จัวซิ่วหมิงพูดความจริง รอให้สำนักเซียนส่งหนังสืออย่างเป็นทางการแล้ว เรื่องที่เย่เหวยถูกจัดอันดับเป็นชีเสินจงแห่งมรณะชิง เผยแพร่ออกไป ต้องสั่นสะเทือนไปทั่วมรณะชิง ถึงตอนนั้นขุมพลังทั้งเล็กทั้งใหญ่ในมรณะชิง จะต้องมาเพื่อแสดงมิตรไมตรีด้วย ภายในห้องอันหรูหราจัวซิ่วหมิงพูดคุยกับเย่เหวย หลังจากที่รู้ว่าอาจารย์ของเย่เหวยคือปรมาจารย์อี้แล้ว ก็ทอดถอนใจหลายครั้ง ในน้ำเสียงเผยความเคารพและชื่นชมต่อปรมาจารย์อี้จากใจจริง เย่เหวยจึงรับรู้เรื่องราวในอดีตเล็กน้อยของปรมาจารย์อี้จากปากของจัวซิ่วหมิง ถึงแม้เย่เหวยจะติดตามฝึกฝนกับปรมาจารย์อี้ถึง3 ปี แต่ปรมาจารย์อี้พูดถึงเรื่องราวในอดีตของตัวเองน้อยครั้งมาก ที่แท้ ตระกูลของท่านอาจารย์ไม่ได้ตั้งรกรากอยู่ที่เมืองชิงเย่ ในตอนนี้ เย่เหวยเพิ่งค้นพบว่า ตัวเองเข้าใจเรื่องราวในอดีตของอาจารย์น้อยมาก 30 ปีก่อนหน้านี้ ปรมาจารย์อี้เข้าร่วมการทดสอบปรมาจารย์อัครเซียนที่เมืองหวัง ในเวลาสั้นๆเพียง1 ปี ก็ได้รับการขนานนามว่า ปรมาจารย์อัครเซียน10 ดารา สร้างปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่มากในตอนนั้น มีผู้คนจำนวนไม่น้อย ในปรมาจารย์อัครเซียนที่เคารพนับถือปรมาจารย์อี้ 30 ปีก่อนหน้านี้ อาจารย์เป็นปรมาจารย์อัครเซียน10 ดาราแล้ว เรียกได้ว่าเป็นพรสวรรค์ที่น่าประหลาดใจอย่างมาก ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใด ท่านถึงอยู่ในขอบเขตปรมาจารย์อัครเซียน10 ดาราจนถึงทุกวันนี้ เย่เหวยพูดกับตัวเองในใจ สงสัยเล็กน้อย จั่วซิ่วหมิงมองบัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียนที่อยู่ในมือของเย่เหวยและพูดด้วยรอยยิ้มว่า บัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียนมีวิธีการใช้ที่หลากหลาย นอกจากจะสามารถแลกเปลี่ยนสิ่งของมากมายหลากหลายแล้ว ยังสามารถขอความช่วยเหลืออีกด้วย ในตอนที่อยู่นอกดินแดนแล้วจะต้องพบเจอกับอันตราย อย่างเช่น เผ่ามารลอบโจมตีกระทันหันเป็นต้น ให้ใส่พลังเนียนเข้าไปในบัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียน บัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียนจะส่งข่าวสารออกไป ปรมาจารย์อัครเซียนที่อยู่ภายใน100 เมตรจะได้รับข่าวนี้ แล้วจะรีบมาช่วย การเป็นคนของภาคีปรมาจารย์อัครเซียน การช่วยเหลือซึ่งกันและกันระหว่างปรมาจารย์อัครเซียนนั้นสำคัญเป็นอย่างมาก หากเจ้าได้รับข้อความจากปรมาจารย์อัครเซียน จะต้องรีบไปช่วย บัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียนยังมีวิธีการใช้เช่นนี้ด้วยหรือ เย่เหวยประหลาดใจ บัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียนนี้จะต้องรักษามันไว้ดีๆ แต่โชคยังดีที่มันผสานเข้ากับลมปราณของปรมาจารย์อัครเซียนผู้เป็นเจ้าของ คนนอกจึงไม่อาจแย่งขโมยไปได้ง่ายๆ และไม่อาจจะใช้งานมันได้ อีกอย่าง ทุกวันที่เปิดบัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียน บนบัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียน จะได้รับข่าวสารจากภาคีปรมาจารย์อัครเซียนแต่ละสาขา ภาคีปรมาจารย์อัครเซียนเกิดเรื่องอะไรขึ้น ภาคีปรมาจารย์อัครเซียนแต่ละสถานที่ ต่างรู้แจ้งเห็นชัดกัน อย่างเช่น ข่าววันนี้ของเจ้า ผู้มีอายุ 16 ปีผ่านการทดสอบปรมาจารย์อัครเซียน กลายเป็นปรมาจารย์อัครเซียน3 ดารา ตอนนี้ก็ได้เผยแพร่ออกไปแล้ว คิดว่าปรมาจารย์อี้อาจารย์ของเจ้าก็คงได้เห็นแล้ว รอให้เจ้ากลายเป็นชีสนจงแห่งมรณชิง ข้อมูลนี้ก็จะแพร่กระจายไปทั่วมรณชิง จัวซิ่วหมิงพูดด้วยรอยยิ้ม ต่อไปภายภาคหน้า หากเจอปรมาจารย์อัครเซียน ขอเพียงกล่าวชื่อตัวเองก็ได้แล้ว ปรมาจารย์อัครเซียนทั่วทั้งมรณะชิง ต่างก็รู้จักเจ้า เจ้าคือเป้าหมายสำคัญสุดในการปกป้องภาคีปรมาจารย์อัครเซียน แน่นอนว่า บัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียน เชื่อมต่อกันกับแร่หมื่นหยกปริศนา สามารถตอบคำถามบนแร่หมื่นหยกปริศนาได้ บัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียน รับรู้ข้อมูลที่มาจากภาคีปรมาจารย์อัครเซียนแต่ละสาขาหรือ เย่เหวยประหลาดใจ แต่ก็เข้าใจได้ในทันที ที่บัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียนนี้ สามารถส่งเสียงได้พันหลี รับข้อมูลจากภาคีปรมาจารย์อัครเซียนแต่ละสาขา จึงไม่ใช่เรื่องที่ยาก นอกจากรับรู้ข้อมูลแล้ว บัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียน สามารถรับร่างจำลองได้ แต่โดยทั่วไปแล้ว ต้องถึงระดับผู้ปกครองอัครเซียน5ดารา จึงจะสามารถใช้บัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียนในการเคลื่อนย้าย แต่ผู้ปกครองแห่งอัครเซียนทั่วทั้งจักรวรรดิตาโจ มีน้อยนิดเพียงหยิบมือเท่านั้น โดยทั่วไปแล้ว ในตอนที่เกิดเรื่องที่สำคัญขึ้นมา พวกเขาจึงจะเคลื่อนย้ายร่างจำแลงออกไป บางทีเจ้าอาจจะได้รับร่างจำแลงของเผ่ามารก็เป็นได้ ในเผ่ามารมีผู้แข็งแกร่ง เผ่ามารชั้นกษัตริย์จำนวนหนึ่ง สามารถเคลื่อนย้ายร่างจำแลงมาบนบัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียน สามารถรับร่างจำแลงที่มาจากเผ่ามารหรือ เย่เหวยตระหนกในใจ บัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียน เป็นผลงานชิ้นเอกของท่านนักบุญ ด้านในเต็มไปด้วยอัครเซียนที่แข็งแกร่งอย่างมาก แต่ในเผ่ามารเองก็มีผู้แข็งแกร่งชั้นกษัตริย์หลายตน ที่รู้ความลึกลับในการเคลื่อนไหวของอัครเซียนเหล่านี้ จึงสามารถเคลื่อนย้ายร่างจำแลง แต่ถึงเมื่อได้รับร่างจำแลงนี้ แต่ไม่ต้องสนใจก็ได้ ถึงแม้ว่าพลังในเผ่ามนุษย์ของพวกเราจะไม่ได้เหนือไปกว่าเผ่ามาร แต่เผ่ามารก็ไม่กล้าเข้ามาดินแดนมนุษย์ของพวกเราง่ายๆ จั่วซิ่วหมิงอธิบายอย่างอดทน ข้าเพิ่งรู้ว่าบัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียนมีวิธีการใช้ที่มากมายถึงเพียงนี้ ขอบคุณพี่เย่จัวที่บอกกล่าว เย่เหวยยกมือคำนับและพูดออกมา ฮ่าฮ่าน้องเย่เหวยเกรงใจเกินไปแล้ว จั่วซิ่วหมิงพูดพร้อมหัวเราะ เย่เหวยทั้งถ่อมตนและสุภาพทำให้เขามีความรู้สึกดีๆ หลังจากที่การทดสอบเสร็จสิ้น เย่เหวยอยู่ที่ภาคีปรมาจารย์อัครเซียนอีก2 วัน ตรวจสอบการใช้บัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียน รวมถึงกฎต่างๆของภาคีปรมาจารย์อัครเซียน นอกจากจะแลกสิ่งของที่มีมูลค่าสูงนั้น ยังมีสิ่งของอื่นๆที่ล่อตาล่อใจปริมาณนับไม่ถ้วน ถูกแบ่งเป็นส่วนใหญ่ๆคือ วิชายุทธ วิชาเทพเซียน ยาตัน ถักมิลักขะ ขดม้วนเซียน วัตถุดิบ อาวุธแห่งชีวิต กองทัพพิทักษ์ เป็นต้น ทุกชนิดต่างมีสิ่งของที่ทรงพลังอย่างมาก ส่วนใหญ่ต้องใช้คุณค่าคุณประการ10 ล้านจนถึง100 ล้าน และมีสิ่งของที่ราคาต่ำอย่างมาก ต้องแลกเปลี่ยนแค่1หรือ2คุณค่าคุณประการ กองทัพพิทักษ์หรือ เย่เหวยเปิดหน้ากระดานข่าวสารนี้ แล้วตรวจดูเสียหน่อย ทุกๆปี ปรมาจารย์อัครเซียนจะชักชวนผู้แข็งแกร่งในแต่ละจักรวรรดิอย่างไม่หยุดหย่อน เพื่อให้กลายเป็นพลังปกป้องภาคีปรมาจารย์อัครเซียน เหล่าปรมาจารย์อัครเซียน ต่างพึ่งพาคุณค่าคุณประการ เพื่อให้ผู้แข็งแกร่งเหล่านี้ได้กลายเป็นผู้ติดตามของตัวเอง ว่าจ้างผู้แข็งแกร่งอี้หยวน5ดารา1คน ต้องใช้คุณค่าคุณประการหลายหมื่น เย่เหวยครุ่นคิดกับตัวเอง แต่นี่เป็นการคำนวณคร่าวๆเท่านั้น หากมีคุณค่าคุณประการเพียงพอแล้วก็ จะสามารถว่าจ้างผู้แข็งแกร่งกุยหยวน หรือแม้แต่ผู้แข็งแกร่งเสินหยวนที่แข็งแกร่งกว่านี้ การว่าจ้างผู้แข็งแกร่งกุยหยวน จะต้องใช้คุณค่าคุณประการ100,000จนถึงหลายล้าน ด้วยตัวเลขนี้สำหรับเย่เหวยแล้ว ไกลเกินกว่าที่จะเอื้อมถึง หากมีผู้แข็งแกร่งกุยหยวนหลายคนคอยคุ้มครองตระกูลเย่ แม้แต่ตระกูลหลู่ซื่อจงแห่งมรณชิงก็ยังคงต้องเกรงกลัวอยู่บ้าง เย่เหวยคิดในใจ แต่ก็น่าเสียดาย คุณค่าคุณประการจำนวน100,000จนถึงหลายล้านนี้ มันมากเกินไปจริงๆ นอกจากกองทัพพิทักษ์แล้ว เย่เหวยยังตรวจดูอาวุธแห่งชีวิต อาวุธแห่งชีวิตเป็นอาวุธสงครามที่ไม่มีอักขระเซียน แต่ใช้วัตถุดิบค่อนข้างสูง ปรมาจารย์อัครเซียนทุกคนจะถือครองวิชาเทพเซียนหนึ่งบท ใช้อัครเซียนประทับอยู่ด้านบน ใช้พลังเนียนแทรกซึมเข้าไปไม่หยุด พลังหยวนจะชำระล้าง แล้วอาวุธนี้ค่อยๆผสานกับลมปราณของปรมาจารย์อัครเซียน จนรวมเป็นหนึ่งกับร่างกาย กลายเป็นอาวุธแห่งชีวิตของตัวเอง โดยปกติ หลังจากที่ปรมาจารย์อัครเซียนตายตอนสงคราม อาวุธแห่งชีวิตของตัวเองก็จะหายไปด้วย ดังนั้น อาวุธแห่งชีวิต โดยปกติจะสืบทอดกันมาอย่างไม่แข็งแกร่ง ราคาของมันก็ไม่แพงเท่าไหร่ เพราะเกี่ยวข้องกับวัตถุดิบที่ใช้สร้างพวกมัน โดยปกติ อาวุธแห่งวิญญาณที่สร้างจากทองคำสายฟ้า จ่ายแค่ไม่กี่ร้อยคุณค่าคุณประการ แค่หยกกษัตริย์ ทองบรรพชนเป็นต้น เป็นวัตถุดิบที่มีมูลค่าในการสร้างอาวุธแห่งชีวิต ต้องใช้ประมาณหลายล้านคุณค่าคุณประการ สิ่งของอื่นๆที่เทียบได้ ราคาถูกลงกว่ามาก เพราะราคาที่แท้จริงของอาวุธแห่งชีวิต เปลี่ยนแปลงตามปรมาจารย์อัครเซียนในภายหลัง พลังของปรมาจารย์อัครเซียนที่แข็งแกร่งอย่างมาก พลังของอาวุธแห่งชีวิตก็จะยิ่งแข็งแกร่ง เมื่อเห็นสมบัติแต่ละชิ้น เย่เหวยตื่นเต้นอย่างมาก แต่เสียดายที่ไม่มีคุณค่าคุณประการเลย ไม่มีทางเลือกอื่นเลย สิ่งของที่ต้องใช้คุณค่าคุณประการไม่กี่คะแนน หรือไม่กี่สิบคะแนนก็ไม่เข้าตาเย่เหวยเลย แต่ของที่ล้ำค่าเหล่านั้น เย่เหวยก็ไม่มีคุณค่าคุณประการเพียงพอมาแลก เย่เหวยจึงอดนึกถึงแร่หมื่นหยกปริศนาอย่างเสียไม่ได้ การตอบคำถามบนแร่หยกหมื่นปริศนา จะทำให้ได้รับค่าตอบแทนสักเล็กน้อยหรือเปล่า เมื่อคิดได้ดังนี้ เย่เหวยใช้พลังเนียนแนบติดบนบัญชาศักดิ์สิทธิ์อักขระเซียน คลื่นพลังหยวนอันทรงพลังที่อยู่บนบัญชาศักดิ์สิทธิ์อักขระเซียนแผ่ขยายออกไป อักขระเซียนแต่ละวิถีปรากฏขึ้นมา ความนึกคิดของเย่เหวยมีตัวอักษรเป็นแถวเป็นแถวล่องลอยปรากฏขึ้นมาในหัว นี่คือปัญหาที่อยู่บนแร่หยกหมื่นปริศนาหรือ เย่เหวยเมียงมอง พบว่าปัญหาส่วนใหญ่ค่อนข้างง่ายดายแต่คุณค่าคุณประการที่ให้เป็นรางวัลก็น้อยนิด เพียง1-2 คะแนน เย่เหวยตอบคำถามไปเรื่อยๆหลายข้อ ได้มา5คุณค่าคุณประการ การตอบคำถามได้คุณค่าคุณประการไวยิ่งกว่าการฆ่าเผ่ามารก่อนหน้านี้ ในตอนที่เขาต่อสู้กับเผ่ามารชั้นสูงตนนั้น เขาต้องเสี่ยงอันตรายจนแทบจะเอาชีวิตไม่รอด แต่ที่เย่เหวยไม่รู้คือ มารชั้นสูงตนนั้นที่เขาได้พบเจอ มีเกล็ดสีดำอยู่ในมือ พลังของมันจึงแข็งแกร่งขึ้นเป็นพิเศษ ไม่เช่นนั้น ด้วยพลังของเย่เหวยในตอนนั้น การจะฆ่ามารชั้นสูงธรรมดาธรรมดาแล้วก็ ในวันหนึ่งฆ่าไปหลายสิบตัวก็ไม่ใช่ปัญหา คุณค่าคุณประการที่น้อยถึงเพียงนี้ เย่เหวยไม่เก็บไว้ในใจเลย เขาพลิกไปพลิกมาตรวจสอบอย่างคร่าวๆยิ่งพลิกไปด้านหลัง ปัญหายิ่งยากมากขึ้น คุณค่าคุณประการที่เป็นรางวัลก็มากตามไปด้วยคำถามมากมายที่มีคำตอบเลือนลางแวบเข้ามาในหัวของเย่เหวยแต่เขาไม่แน่ใจและไม่กล้าตอบคำถาม เย่เหวยพลิกไปดูด้านหลังเรื่อยๆ นี่เป็นคำถามหน้าที่ 53 ของแร่หมื่นหยกปริศนา รางวัลของปัญหาแต่ละข้อสูงถึงหลายหมื่นคุณค่าคุณประการ มีคำถามมากมายที่เป็นคำถามเชื่อมโยงซับซ้อน นอกจากจะต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับอักขระเซียนอย่างลึกซึ้งแล้ว ทั้งยังต้องมีประสบการณ์จากการฝึกฝนหลายปีถึงจะทำได้ ไม่ฝึกฝนไม่ได้ผลตอบแทน เย่เหวยรู้สึกเสียดาย ถึงแม้ในหัวของเขาจะมีกระแสความคิดภูผาศักดิ์สิทธิ์ มีความรู้เกี่ยวกับอักขระเซียนมากมาย แต่ความรู้อักขระเซียนมากมายที่ยังไม่ได้ฝึกฝนจริง ดังนั้นอยากจะตอบคำถามเหล่านี้จึงยากเกินไป เย่เหวยจึงพลิกดูหลายๆข้อ พบว่าปัญหาเหล่านี้ถูกพบเจอในตอนที่เอานำไปใช้ฝึกปฏิบัติ ตัวเองไม่สามารถตอบคำถามได้ จึงได้แต่ถอนหายใจ หนึ่งลมหายใจคงไม่ทำให้อ้วน เขาจึงต้องตอบคำถามอย่างซื่อสัตย์ตรง คำถามค่อนข้างง่ายดายที่อยู่ข้างหน้า สั่งสมคุณค่าคุณประการช้าๆในตอนนี้ เขาเหลือบไปเห็นคำถามหนึ่ง ที่เกี่ยวข้องกับอักขระเซียนรูปแบบพิเศษ มีคำถามอักขระเซียนพื้นฐานข้อหนึ่ง เย่เหวยอดไม่ได้ที่จะตื่นเต้น รางวัลที่อยู่ด้านบนคือ 200,000 คุณค่าคุณประการ เป็นหนึ่งคำถามที่มีรางวัลตอบแทนสูงที่สุด ในหน้าที่ 53 ของแร่หมื่นหยกปริศนา ปัญหาข้อนี้ยังไม่มีผู้ใดตอบ ดีจริงๆ เพื่อหลีกเลี่ยงความผิดพลาด เย่เหวยจึงมองคำถามข้อนี้อย่างละเอียดอีกครั้ง ระบบเสียงส่งผ่าน มีอักขระเซียนรูปแบบพิเศษทั้งหมด 36 วิถี อักขระเซียนรูปแบบพิเศษลำดับที่ 32 มีรูปร่างอย่างไร คำถามข้อนี้ง่ายดายอย่างมาก แต่ให้รางวัลถึง 200,000 คุณค่าคุณประการ เย่เหวยคิดอย่างตื่นเต้น อักขระเซียนเหล่านั้นที่อยู่ข้างหน้า เช่นในการต่อสู้จริง จะเพิ่มความแข็งแกร่งของอัครเซียนเช่นไร ในตอนที่คิดค้นวิชาเทพเซียนด้วยตัวเอง จะร้อยเรียงอักขระเซียนอย่างไรเป็นต้น มันยากเหลือล้น แต่คำถามข้อนี้ เป็นคำถามของอัครเซียนพื้นฐานเท่านั้น ในหัวของเย่เหวยมีอัครเซียนหลายสิบล้านวิธี การตอบคำถามอัครเซียนพื้นฐานเหล่านี้ ก็ทำให้ง่ายได้ หลังจากที่เย่เหวยเลือกตอบคำถามนี้ พลังเนียนขยับเล็กน้อย เริ่มสร้างโครงร่างวาดอัครเซียน ที่มีพลังอัครเซียนวิธีนี้ประทับเข้าไปในแร่หมื่นหยกปริศนา ตอนนี้ จักรวรรดิเซินสเวที่อยู่ไกลออกไป10 ล้านหลีสาขารุ่งโรจน์ พวกข้าก็ชื่นชม ผู้ปกครองแห่งอัครเซียนสองคนที่อยู่ข้างๆ พูดด้วยรอยยิ้ม ผู้ปกครองแห่งอัครเซียนสามคน กำลังนั่งข้างโต๊ะที่มีเหล้ายาอาหาร พวกเขาพูดคุยกันจากสถานที่อันไกลโพ้น จักรวรรดิเซินสเวของข้ามีอัจฉริยะมากมาย ปีนี้มีผู้ผ่านการทดสอบปรมาจารย์อัครเซียนเกือบแสนคน <laughs> ผู้ปกครองแห่งอัครเซียนคนหนึ่งหัวเราะฮ่าฮ่าเสียงดัง เขาคือหยางสัว เป็นประมุขแห่งภาคีปรมาจารย์อัครเซียน สาขาจักรวรรดิเซินสเว จักรวรรดิเซินสเวเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่อย่างมาก การเป็นประมุขของภาคีปรมาจารย์อัครเซียนแห่งจักรวรรดิเซินสเว ตำแหน่งของหยางสัว จึงสูงส่งเป็นอย่างมาก ปีนี้เป็นปีที่หาได้ยาก ดินแดนในจักรวรรดิเซินสเวของข้า มีหลายร้อยล้านกิโลเมตร อัจฉริยะปรากฏมากมาย ในตอนนี้ บัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียนบนร่างของหยางสัวปะทุคลื่นพลังหยวนขึ้น อัครเซียนทอแสงวิบวับ อ๋อ ดูเหมือนจะมีคนตอบคำถามที่ข้าเขียนไว้บนแร่หมื่นหยกปริศนา หยางสัวพูดอย่างแปลกใจ แล้วหยิบบัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียนออกมา ผู้ปกครองแห่งอัครเซียนคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆ พูดด้วยรอยยิ้มว่า มีผู้ตอบคำถามของประมุขหยางสัว เกรงว่าคงเป็นผู้ปกครองแห่งอัครเซียนหกดาราขึ้นไป หยางสัวผงกหัวเล็กน้อย แล้วหยิบบัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียนออกมา ใช้พลังเนียนแนบติดลงไป จากนั้นไม่นานมีอัครเซียนหนึ่งวิถีประทับขึ้นมาในหัวของเขา ฉับพลันเขายืนขึ้นอย่างตื่นเต้น คนผู้นั้นตอบคำถามข้อนี้